อะไร ไม่ได้ใส่เสื้อยังมาถ่าย
ใช้ให้ไปเอาอะไร
ฮะ
ใช้ให้ไปเอาอะไร
ไปเอาส้ม
ได้ได้อะไรมา
ก็ได้ส้ม
ใช่เหรอ
อืม
ให้ไปเอาส้มบ่ได้ให้ไปเอาบักนาว
เอาบักนาวมันผสมติ
ก็ยังว่าให้ไปเอาส้มให้ไปเอาส้มรู้จักไหมส้มน่ะ
อืมเอ้าบักนาวมันบ่เป็นส้มเหรอวะ
ให้ไปเอาส้มบ่ได้ให้ไปเอาบักนาว
เนี่ยบักนาวมันส้มบ่
แน่ ก็รู้อยู่ว่ามันส้มแต่อยากกินส้มบ่ได้ไปอยาก
เนี่ย เนี่ย
บ่ได้อยากกินบักนาวส้ม
ก็อยากกินส้มก็นั่นน่ะส้มมันส้มเนาะ
มันคนละส้ม
นี่
หมายถึงผลไม้ที่มันเป็นส้มไม่ได้ให้ไปหยิบมะนาวที่มันส้ม
orange orange orange
ใช่
orange อันนี้เราไปหยิบอะไรมา น้องอีเน่ง บักนาวยังไม่ได้กู
บอกให้ไปเอาส้ม
อืม
มันได้มะนาว
อืม
บอกให้เอามันเอาเป๊ปซี่มันได้น้ำเปล่า
อืมนั่นดิเป๊ปซี่ก็ได้มาคือกัน มึงบ่เบิ่งเจ้าของในท่อโอ่งอีปอบมึง
ด่าไผขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวขอโทษครับ
ขอโทษดีๆดีๆพูดดีๆ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เป็นไงคือเห็นหน้าคือดากลิงจั่งซั้น
เคยเป็นดิดาร์ลิ่ง
ก็นี่เดะเคยเห็นดากลิงอยู่มันอูจ
อืม อืมอืมอื
ู
ม
แบบนี้
เฮ็ดกูแห้งกันเนาะ
เฮ้ยเพิ่นบ่เบิ่งเวลาเพิ่นเฮ็ดเขานะแล้วเพิ่นจับเขาเหวี่ยงจับเขาสิดแต่ละเที่ยนี่
แต่ละเที่ย
แต่ละเที่ย
โอ้อีไทยเด้งอีไทยเด้ง
พอดีว่าไปอยู่ไทยดนนะคะ
ไปอยู่ไทยดนนะ
อุ้ยปิดนมไว้
ผิดอะไร
เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นนมนมเธอใหญ่กว่าเขาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไว้นี่ข้อตกลงเราว่ายังไงถ้าเธอได้มาไม่ครบคำสั่งเธอห้ามเล่นโทรศัพท์เธอต้องนอนเลย
เอากูได้อันไหนบ่ครบมึงสั่งหยังเนี่ยเอา
ส้ม
ส้มนั่นดิส้ม
อันนั้นมันบักนาว
เนี่ยมึงไปซี้มึงก็จังวะ
มันนั้นมันเปรี้ยวมันไม่ใช่ส้ม
เนี่ยเอาส้มมันภาษาลาวเปรี้ยวมันภาษาไทย
บอกให้ไปหยิบส้มมันได้มะนาว
นี่ ก็มันบ่มีมึงสิให้กูไปเฮ็ดมันจะใส่
มันมีมันอยู่ในตู้เย็นมันอยู่ในชั้นข้างล่างแม่ใส่ไว้ในชั้นข้างล่าง
ไม่มี มันไม่มียายเอาไปไหนมึงไปเบิ่งไป
มันมี ถ้าเฮาได้มาสองหน่วยเธอให้เฮาหน่วยละพันบ่
ให้สองพันไปเลย
ก็สองหน่วยไงก็หน่วยละพันก็ถึงแล้วสองพันโอเคนะ
เราบ่เล่นโทรศัพท์เลย
พูดแล้วนะไม่เกี่ยวเล่นไม่เล่นไม่เกี่ยวแต่ที่แน่เงินสองพันต้องได้ you know เข้าใจ
ไม่โอเค
ไม่ได้เธอตกลงแล้วว่าสองพันเลยโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพาไปเอาส้ม
ขี้กูนี่
เนี่ยเราจะพาไปเอาส้มถ้าเราได้มันต้องเสียให้เราสองพัน ลูกละหนึ่งพันบาท โอ้ เกือบหลายแฮงมื้อนี้ อ๋อ มืดก็มืด ลงมาผู้เดียว ตุ๊กแกคาบหัวซะเนาะ เปิดไฟก่อน ย้าน เอ้า ประตูครัวก็ล็อกอีก นี่นะ ตั้งแต่แม่มานี่ ผลไม้รากไม้เต็มเลย นี่ เราบอกมันว่าอยู่ข้างล่าง มันบอกเราว่าไม่มี ถ้าเราเจอมันต้องเสียตังค์ให้เรา นี่ไงถุงส้ม นี่ เราเจอแล้ว นี่ มันต้องเสียตังค์ให้เรา หมด นี่นะ เมื่อกี้มดใช้มันไปเอาส้ม มันได้หน่วยบักนาวไปให้ ไปได้ แต่ถ้าเราได้หม้อไฟไปด้วยมันก็จะดีมาก ขโมยไปก่อน นี่ ปิดไฟ เราจะเอาเสียงไปยังไงเนี่ย <laughs> อย่าหัวคนเสียเงินสองพันดิ เดี๋ยวเดินไป
อ๋อ
และแล้ว
คือ
มันก็ต้องได้เสียเงินสองพันให้เรา <laughs> โอ้ยอยู่ดีบ่ว่าดีก็ได้เงินสองพันว่ะ
ก็กูด่าว่ามึงที่อยากกูน้ำมึงอ่ะ
คือสะใจแท้เนาะ
อืม มาคือ
ไม่ได้ เธอจะไม่ได้สิทธิ์นั้น เพราะว่า โอ๊ย เพราะว่าเราใช้เธอไปเอาส้มให้เรา
อีงัวเอ้ยมึงบอกว่าไงถ้าใจดีหยิบสมมาให้ กูใจดีขนาดไหนกูหยิบบักนาว
<laughs> ใช่
หมาตัวนี้ที่ไปหูเอาไว้อีกช่วงนั้นไปไปไปทางนี้
เอ้า เปิดประตูไปกับพ่อเลยบ่เชื่อถาม เอฟ ซีได้
ข้าฉันบ่หยิบบักนาวมาดอก
กะตาบ่มื่นไง
โอ
แนมบ่เคยเห็นหยังดอกวันนี้เธออดเล่นโทรศัพท์เอามา
้ บ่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  มึงเป็นไผวะ มาบังอาจมาสั่ง
เฮาก็เป็นเฮานี่ล่ะ
เฮาก็เป็นเฮา
ขอให้เอามา
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
เอามา เอามา บอกแล้วว่าอย่ามาเก่งกับข้า เข้าใจไหม เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหม
มึงเป็นไผวะ
เข้าใจไหม
อย่านะอย่าได้ปิดกล้องนะแล้วตบแล้วตบโอ้
กูมึงกับใคร ขอโทษ
ฮะ
ขอโทษ
โทษครับ
ขอโทษดีๆ
โทษครับ
พูดดีๆ เอามือออก เอามือออก <laughs> ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษครับ
เออ
เออ ถ้าพูดเก่ง
อะไร ทำไม
เนี่ยกูพูดเดียวเลยล่ะ
ยังไม่เฮ็ดแขวเยินจมูกบานเท่านี้เบิ่งชูจมูก
เด้อมันเจ็บอย่ามาแย่กู
พูดกูมึงกับใคร พูดกูมึงกับใคร
พูดลอยๆไปงั้นเลยใครอยากได้ก็เอาไป
พูดกับใคร พูดกับใคร
โอ้ขอโทษครับ อืม
อุ้ยปิดนม <laughs> เอานมโชว์ เอฟ ซี ทำไม เบิ่ง อันเพิ่นไปอันถือลากโลกดาบมื้อนั้น มีแต่ห้อยแผล
ไม่ห้อยเธอกัดเขาบ่
แม่นดอก
อืมพอพอพออย่ามาหาไทยไอ้คนโอ้ย
<laughs> บ๊ายบาย เอฟซี
อีบ้า
เอาด่าไผ
ฮะ
ด่าใคร
ด่าอีบ้าไม่ได้ด่าอีหมดเลยล่ะ
มึงเอิ้นไผอี
ฮะ
ฮะ
เออ
เอิ้นไผอี
เอิ้นอีนั่นแหละบ่ได้เอิ้นไผเด้ล่ะ
เอิ้นไผ
ก็เอิ้นอีเนาะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร ฮะ
ขอโทษครับ ให้อภัยข้าน้อยด้วย
ไม่
ไม่ให้อภัย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วโอ้เจ็บ โอ้ยโอ้ยเยี่ยว วันนี้เรามีของมาโฆษณานะครับ
อะไร
ไม่รู้ครับ
<laughs>
ส้มสองหน่วย
อ่าเงินสองพัน
กูคือหาว่าเห็นวะเอา
ใครที่หาเงินว่าง่ายแล้วมดหาง่ายกว่านะ แค่เดินลงไปเอาส้มเราก็จะได้เงินสองพันบาท
ขี่ คนโง่อะย่างลงไป
<laughs> เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย แค่เราหย่างลงไปทางล่าง
เอ๊ะ
เบิ่งดิล่ะหนวดเข้าก็บ่โกน
เอาไปสองพันเจอกูตัวเอาอีกสองพันเป็นสี่พัน
อะไร
ให้สองแต่เวลาคืนทีละสี่พันห้าพัน
วันนี้นางก็กู้เราไปแปดพันบาท ตอนคืนต้องคืนหนึ่งหมื่นนะคะ เราตกลงกันแล้วว่าร้อยละยี่สิบบาท
โอเค โอเคค่ะคนละลูกบวชคนละเฮา
มันมีกำหนดของมันก็คือวันที่ยี่สิบสองเดือนหน้า
มีเงินหน้าเออเออโอเคโอเค
อย่างมากก็ไม่เกินวันที่ยี่สิบสาม
จับมือ เออ
เฮาสิบ่ไปไสดอก เฮาสิท่าเอาเงินเฮาคืน พร้อมดอกพร้อมต้น
จะอยู่ยาวนานไม่กลัวชะแล้วเขาไล่หนีเหรอ
กลัวทำไม แม่เป็นคนอนุมัติ
เมียมาทางไหน
บ้านใครบ้านแม่นะเนี่ยไม่ใช่บ้านเธอ
เออซื้อผู้ใดไปเบิ่งโลดโฉนดเป็นชื่อไผไปเบิ่ง
ไปเบิ่งต่อไปเจ้าบ้านก็สิเป็นเฮา
กูไล่หนีเบิดก็ได้ตัวพวกอยู่นี่
<laughs>
พวกอยู่นี่กูไล่หนีเบิดก็ได้เด้นี่ชื่อเฮาเด้นี่ชื่อเฮา
เก่งจังเลยเหรอฮะ เก่งจังเลยเหรอ ฮะ เก่งเหรอ
โฉนดไอ้
เก่งไง
บ้านอันนี้พวกนี้
เก่งไงเก่งไงฮะ ฮะ
เธอเธอเหลียบมันยาว
เก่ง
ยาวแล้ว
เก่งจังเลยเหรอ เก่งนักไง เฮาสิไปฟ้องแม่
ขี่ม้าสามศอกไปพ้องโลดเด้
แม่ แม่อยู่ทางหน้านี่เด้ แม่ยืนทาครีมอยู่ว่างหั้น
หนี
ทุกคนเคยสงสัยเหมือนเราไหม
ไม่
ว่าเรามาคบกับบักอันนี้ได้ยังไง เราก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันว่าเรามาคบกับมันได้ยังไง
เอฟซีว่าเพราะเงินว่าหั่นปะโถ
ปาดโธ่มีแต่มันติใช้เงินโกบซุมื้อนี้ ยืมไปก็บ่ใช้ ใครคิดผิดคิดใหม่ได้นะ
ถูกสัปเหร่อตั๋วตั่ว
แม่น มีเท่าใดก็หมด ญ้อน
ตั๋วเอาเงินไอ้มด
มันนี่ล่ะ บ่แม่นว่ามันตั๋วเอาเงินผู้อื่นอย่างเดียวเดะ เงินเรามันก็ตั๋วเอา คิดเอาว่ามันมึนส่ำใด ฟันก็ห่างปานอั่นร่องน้ำก็ยังอยากเอามาโชว์เขาอยู่เนาะ
ผู้ใดบ่เชื่อว่าสัปเหร่อตั๋วเอาเงินได้ก็เอาเงินมาให้ก่อน
ก็เนี่ยมึงก็ตั๋วอยู่นี่ไง
เอาเงินมา
โอ๊ย คิดว่าคนอื่นเขารู้บ่ทันบ่
เอ อ บีบดังกูเจ็
บัดเวลาเจ้าของบีบเขาล่ะ
บ
บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนจะนอนแล้ว บ๊ายบายดีๆ จกตาเดะ